วิธีการซ่อมแซมแสงและเงาที่ใช้ในเซินเจิ้นใช้เวลาเพียง 30 วินาที แต่ละคนสร้างสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ถ้ามีมือก็จะสามารถระบุเส้นแบ่งแสงและเงาได้เป็นอันดับแรก เงาที่เขาสร้างมักจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในเงาของจมูกที่สูงและโด่ง เราจึงต้องวาดเส้นแบ่งแสงและเงาในตลาดเพื่อสร้างเงา แบ่งจมูกออกเป็น 3 ส่วน ตรงกลางคือบริเวณสันจมูก จากนั้นเชื่อมต่อพวกมันกับโหนกคิ้วและปลายจมูกตามลำดับจากเบ้าตาถึงสันจมูกเป็นรูปตัว C ฉันใช้ของเหลวจากแบรนด์ Little D ในการคอนทัวร์ใช้วิธีการแต้มแต้มแต้มเพื่อวาดเส้นแบ่งแสงและเงาหัวแปรงเล็กของของเหลวคอนทัวร์นี้ควบคุมระดับและขอบเขตของการเบลอได้ดีมาก และมันใกล้เคียงกับเงาธรรมชาติมากกว่าผงคอนทัวร์ทั่วไปรวมถึงบริเวณที่ต้องการเพิ่มความเข้มเป็น ครั้งที่สองก็สามารถเบลอได้อย่างเป็นธรรมชาติมาก จะไม่เหมือนกับการใช้ผงคอนทัวร์ที่หนักมือจนเบลอไม่ได้ขั้นตอนที่ 2 คือการทำให้ใบหน้าดูมีมิติขึ้นไม่ใช่แค่การวาดเงาเท่านั้น แต่ต้องทำให้บริเวณรอบๆใบหน้าสว่างขึ้นด้วยเพื่อให้เกิดความสมดุลกันในขั้นตอนนี้ใช้ของเหลวไฮไลท์สีขาวนวลเพื่อเพิ่มความสว่างอย่าใช้สีทองเพราะจะทำให้ดูเหมือนสาวน้อยที่มีพลังมากเกินไปไฮไลท์บริเวณโหนกคิ้วหัว ตาใต้ตาสันจมูกและปลายจมูกให้สว่างขึ้นทั้งหมด เช่นเดียวกันกับการสร้างเลเยอร์ที่สว่างและสดใส หลังจากที่ทำให้ใบหน้าดูชัดเจนแล้ว จมูกก็จะดูเด่นชัดขึ้น
สวัสดีค่ะจบไปแล้วกับวิดีโอการแต่งหน้า หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่หลังจากที่ทุกคนกลับบ้านแล้วอย่าลืมล้างเครื่องสำอางก่อนเข้านอนกันด้วย เพื่อลดการเป็นสิวและปัญหาผิวอื่น ๆ ที่จะตามมา การล้างหน้าให้สะอาดเป็นขั้นตอนแรกของการบำรุงผิว